สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมว่าง E Lee นะเพื่อนๆนะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอะไรนะครับผมนี่จะเป็นบ่อของผมนะ ที่ผมเคยรีวิวนะเพื่อนๆนะ อันนี้บ่อปลาที่ ปลากัดรวมนะครับผม ปลากัดป่านะแล้วก็ปลากีตาร์หางลายผมใส่ไว้ด้วยกัน <laughs> คือผมไม่มีเวลาดูแลครับผมก็เลย รวมไปเลยอ้าวใครอยากได้ก็มาเอานะเพื่อนนะ นี่อันนี้ก็ใช่นะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นปลากัดป่าเหมือนกันนะครับ ทางนั้นเลยนะเพื่อนนะ บ่อนู้นก็ใช่นั่นเพื่อนนะ อ่าตรงนี้จะเป็น บ่อปลากัดแก้มแดงนั่นเพื่อนนะ นี่บ่อไว้ในนี้นะ น่าจะมีลูกเขามั่งแล้วแหละก็เยอะอยู่นะพอสมควรบ่อนู้นก็ใช่นะ แต่วันนี้ที่ผมพาเพื่อนๆมาดูนะ <laughs> มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะเพื่อน ไม่ใช่พิเศษหรอกแปลก แปลกหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนนะ อันนี้เป็นช่วงทางเดินนะ คือบ่อน้ำมันรั่ว ผมไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนแล้วมันมานี่ผมก็เลยปล่อยไปเลย ปล่อยก็คือให้ผัก ผักอะไรนะผักพวก ผักตบชวาพวก อะไรจอกแหนอะไรพวกเนี้ยนะมันขึ้นเนาะ อ่า นี่ เห็นป่ะมันเลยเละๆหน่อย คราวนี้คราวนี้นะเพื่อนนะ ดูนะเดี๋ยวพาไปดูนะ เช้ามือมาตกใจเลยนี่นี่ <coughs> บ่อนี้เยอะนะเพื่อนนะ ผมจะให้ดูนะ ใกล้ๆนะเพื่อนนะ ยังไม่ถึงความพิเศษพิเศษนะเพื่อนนะอันนี้แค่ให้ดูนะ เอาดูนะนี่ เห็นไหม เบี่ยงมาโฉบกินไหม มีแต่โอ้สวยๆนั่นเพื่อนนะเห็นไหม ปลากัดทั้งนั้นนะเพียบเลยนะ ตัวสีสวยๆก็เยอะนะเพื่อนนะ เขียวมรกตนั่นเพื่อนนะ เห็นไหม เพื่อนๆก็สต็อปแล้วซูมดูนั่นเพื่อนนะ พอเห็นไหม สวยๆนั้นนะเพื่อนนะ นี่ จอกแหนก็เยอะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดู ดูความพิเศษ <laughs> มาจากไหนไม่รู้นะเพื่อนนะ ดู ปุ๊บ นี่ดูครับแม่งวอดเบลเลอร์ครับเพื่อน นู่น วอดปลากัดครับเพื่อนๆดูแล้วน่าจะไข่เลยนะผมว่านะ เดี๋ยวหาถ้าผมได้หาให้ดูนะเพื่อนนะ ถ้ามีปลากัดตัวผู้ผมว่าจะเอาตัวเมียมาปล่อยลงซะ เห็นไหมเนี่ย เห็นตัวเขาไหมเนี่ย อู้ยังไงเพื่อนๆ <laughs> มีจริงด้วย เห็นป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยอ่า ไปเลย เออมาจากไหนวะ ว่าอย่างใหญ่เลยอ่ะเออเห็นป่ะน้ำนิดเดียวนะเพื่อนนะ น่าจะโดดออกมาจากอ่างนี้หรือเปล่านะ <laughs> ว้าเออ อ่ะก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวหาตัวเมียมาไว้เผื่อเขาจะ มาคงมาไข่ เนี่ย ก็ปล่อยไปเลยครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนใครสนใจที่อยากได้ปลากัดผมก็ มาแวะมาชมมาเลือกเอานะครับผม ให้ฟรีเลยเพื่อนมาตักเอานะ ใครที่อยากเอาไปขยายพันธุ์ ไม่ต้องไปหาก็ให้มันเหนื่อยกับผมมีเยอะ ทั้งนั้นเลยนั่นเพื่อนนะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ